เราเป็นการปฐมนิเทศวันแรกนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในภาคเรียนที่2เรามีเรียนเรื่องอะไรบ้างครับผม ช่วยกันตอบหน่อย หน่วยที่5เราเรียนเรื่องอะไรครับ
งานและ
งาน
พลังงาน
งานและพลังงาน หน่วยที่6เราเรียนเรื่องอะไรครับ
การแยกสารละลายครับ
ครับ หน่วยที่7ครับ หน่วยที่
โลกและการเปลี่ยนแปลงค่ะ
แล้วก็หน่วยสุดท้ายค่ะ หน่วยที่8ค่ะ
พลังงาน
แหล่งพลังงาน
และ
ค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ ดังนั้นวันนี้เราได้ความหมายของ งานทางวิทยาศาสตร์ เหมือนกับงานทั่วๆไปไหมคะ เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนนะคะ ถ้าเป็นงานทางวิทยาศาสตร์จะต้องเป็นยังไงครับ ณัฐยาตินนท์
จะต้อง
มีอะไรมาเกี่ยวข้องดีครับ
มีแรงแล้วก็
มีแรง
แรงแล้วก็ทิศทางครับ
มีแรงแล้วก็ทิศทาง ดูแบบฝึกหัดให้คุณครูดูหน่อยนะคะ เห็นของสายนาที เห็นของสลันนะคะ